อ่ะสักนิดนึงน้องนิว เดี๋ยวให้พี่ตาเช็คเลยก็ได้ครับให้น้องผู้ชายก็ได้ครับ เช็คเช็คสักนิดนึง อันนี้พี่ตามาจากที่ไหนนะจังหวัด อ๋อชลบุรีแต่จริงๆอยู่นอร์เวย์ที่คือลงเครื่องเมื่อวานโอ้โหฮะ อ๋อสองวันแล้วอ๋ออ๋อเพิ่งพักอ๋อมัน jet lag เรื่องนิดนึงนะอ่าโอเคเชิญเชิญฮะอ่ะเช็คสักนิดนึงฮะ นี่คือคุณแม่นะคุณแม่สวัสดีครับ คุณแม่นั่งหน่อยปะแล้วสักนิดสักนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่าไปลอง test drive กันสักนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างอะไรอย่างไรบ้างนะครับคันนี้เป็น Fortuner นะจ๊ะปีศูนย์เก้ารถสวยนะเนี่ยจริงเรียบร้อย นะครับไม่แพงด้วยสองแสนกว่าบาทเพื่อนๆศูนย์เก้านะเนี่ย สวยงามนะครับ คุณแม่บอกว่างวดที่แล้ว จับไปแล้วชุดหนึ่ง เต็มๆนะฮะ เอามาลอง test drive กันหน่อยนะครับว่าขับแล้วจะชอบใจแค่ไหนอย่างไรนะฮะวันนี้พี่พีมีเจ็ดที่นั่งให้เลือกเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็กระบะออโต้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูสักนิดนึงนะครับว่าพี่ตาเนี่ยนะครับลองสัก test drive สักรอบนึงจะชอบแค่ไหนอย่างไรนะจ๊ะ เราสามารถวนได้นะครับด้านหลังของเต็นท์เราก็ถือว่ากว้างพอสมควรแล้วก็สามารถวนเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยได้เลยนะจ๊ะลูกค้ามาลองรถนะก็สามารถมา test drive ที่พีพีได้นะจ๊ะ โอเคครับ test drive มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่เครื่องเงียบนะ เฮ้ยโอเคนะเนี่ยนะครับ ปีสองพันเก้า สองแสนกว่าบาทแล้วเพื่อนๆเอ๋ยนะครับ รถสวยราคาดีนี่คือต้องพีพีแล้วนะเป็นหน้ายักษ์ก็ด้วยนะครับเป็น minor change แล้วนะครับเป็น minor change แล้ว คุณแม่บอกว่าจัดไปแล้วลูกเอ้ย นะครับ รถได้อยู่ไหม สภาพดีมากเลยใช่ไหมขับดีเลยไหมครับเอาไม่ใช่ เรียบร้อยพี่ได้อยู่นะ ถูกใจนะ เยี่ยมอยู่โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คกันเบื้องต้นแล้วเดี๋ยวขอไปดูรถหน่อยเห็นบอกว่าเอารถมา turn ด้วยนะครับจากที่เอ่อชลบุรีเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน น้องนิวครับเดี๋ยวเอา Honda City ของพี่ตาเนี่ยเข้ามาให้เราเช็คนิดนึงนะฮะว่าเราจะ turn ให้เขาได้สักเท่าไหร่อย่างไรนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันว่า
เลิกงามยามดีรับรถ Toyota Fortuner ตรงนี้เขาคุยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยครับ
น้องแข่งครับเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรครับเนี่ย
พี่ฟ้อง พี ที บี ได้นะพี่ฟ้องกูมีชื่อเสียงนะ
เฮ้ย อะไรเอ บี ซี เค เอฟ ซี อะไรครับ หิวข้าวปะเนี่ยเฮ้ย
เอ๊ะ
โอเคเอ้ยเมื่อกี้ลูกค้าเขามาทำอะไรนะครับพี่พี่ครับ เห็นนั่งกันอีลุงตุงนางเมื่อกี้ฮะ
น้องแบงค์
ครับ
พี่ตานะอยู่นอร์เวย์นะ
ครับ
เต็นท์เรานี่คือดังไปถึงนอร์เวย์แล้วนะ
นอร์เวย์ที่มีปลาแซลมอนป่ะครับ
ถูกต้องฮะ
เออครับ
แล้วก็เป็น พี่แก้วนะครับเปิดฝากระโปรง
<laughs> อ่าเช็คสักหน่อยครับคันนี้ยังไง
พี่ตาเนี่ยนะครับเป็น เอฟ ซี เรานะครับอยู่ที่นอร์เวย์นะครับแล้วแกก็ดูรถปุ๊บชอบแล้วก็คือรถอยากใช้ที่บ้านอยากได้เป็นแบบเจ็ดที่นั่ง
ครับ
เอส ยู วี แบบใหญ่นิดนึงก็เลยมาซื้อ Fortuner กับเราแล้วมีรถเก่าที่บ้านไม่ได้ใช้นะครับ Honda City ก็จะมา turn กับเราเดี๋ยวจะเช็ครถเบื้องต้นก่อนนะครับอาจจะดูสกปรกนิดนึงนะครับแต่ว่าเดิมเราดูจากหัวลูกหัวน็อตแล้วเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเดิมนะครับ
ดูจากรอยแต้มศูนย์นี่นะ ยังอยู่ครบทุกจุดเลย
อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้เลยนะครับเพื่อนๆครับ เฮ้ยเฮ้ยดูดูดูใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โห
ไม่ไหว อ่ะโอเค
ไม่น่าห้ามเลย
อืม
ปิดฝากระโปรงเดี๋ยวเราไป test drive กันสักรอบดีกว่ามาดูเครื่องช่วงล่างเป็นไงบ้างเพราะว่าเราเนี่ยจะเป็นด่านแรกนะให้กับ
ครับ ได้ครับ ครับ
FC นะครับว่ารถที่นำเข้ามาขายเนี่ยนะครับเอ่อเป็นอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ
นี่ฝนตกลงเป็นก้อนเลยนะ
ฝนหรือน้ำลายครับเมื่อกี้กระเด็นใส่หน้าผมเนี่ย
ลงเม็ดเลยฮะ
อ๋อตรงนี้
รถเป็นมือเดียวเลยนะนะครับ
มือเดียวฮะ
พี่ตาเนี่ยแกขับมามือเดียวเลย
ครับ
วันนี้ไม่เมื่อยก็สองมือมั่งนะ
อ๋อโอเคแฮ่
คันนี้ถือว่า เฮ้ยเงียบนะ ไมล์แสนสองแท้ด้วยนะ ใช้น้อยมากๆนะครับ พี่ตาแกอยู่เมืองนอกไงนะครับแล้วทิ้งคันนี้ไว้คุณแม่ใช้นะบางทีแกก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเครื่องเกียร์ช่วงล่างถือว่าผ่านนะเนี่ยทำไปเล่นไป เฮ้ยรถโอเคนะเนี่ยนะครับ
มาลองเกียร์ถอย
อืมนะครับเกียร์ถอยก็ถือว่านิ่มนวลนะน้องแบงค์
อันนี้จะเป็นการ
นะครับ
standard test กันเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆนะ
ใช่ฮะแล้วก็ยอยเกียร์หรือเวลาเข้าเกียร์ นะครับ เอาน้องนิวเดี๋ยวตั้งลำตรงนิดนึงฮะ เฮ้ยไม่มีกระตุกนะเพื่อนๆนะเข้าตัวดีเลยฮะ
นี่เลย
เข้าตัวดีเลย ไม่มีแบบปึ๊กหรืออะไรเงี้ยก็แปลว่าถือว่าช่วงล่างเกียร์ก็ยังใช้ได้นะ
อันนี้รถสตาร์ทอยู่ไหมครับเนี่ย
สตาร์ทอยู่ครับ
โอ
สตาร์ทอยู่เนี่ยรถเดินห้น้า นี่ปล่อยมือนี่ตรงเดสเลยเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราจอดตรงหน้าซีวิกเลยฮะ
Civic เอฟ อี สองพันยี่สิบสองครับ
เมื่อกี้ใช้คำว่าอะไรนะฮะ
ครับ
แอคคอร์ดดิ
ไม่ใช่จอดตรงเลยนะฮะ จอดตรงเดะ
ใช่
คนที่ไหนก็ได้จอดตรงเดะ จริงๆมันต้องบอกว่าจอดตรงเปลี้ย
ต้องเปลี่ยน
ไม่ใช่ไหม
นี่คนนี่คนที่ไหนนะครับจอดตรงเปรี้ยเนี่ย
ไม่ใช่นะ ต้องจอดตรงเป๊ะก็ไม่ใช่จอดตรงตรงตรงเปลี้ยตรงเดะก็ไม่ใช่อ่ะแล้วตรงอะไรอ่ะคุณคุณแบงค์
ตรงตรงกันเด้อเด้ ไปดีกว่า ใช่
มุมเบิ่มก็สวยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปตีราคาให้กับพี่ตากันว่าคันนี้นะครับจะได้เท่าไหร่อย่างไรบอกเลยว่าเราให้ราคาแบบสูงที่สุดจนคุณพอใจแน่นอนครับ
ครับ ไปเลยฮะเราไปดูสถานอันนี้สมงสมุด เล่มทบงเล่มทะเบียนนะครับ
โป่งเดี๋ยวเปียกครับ
ฝนตกฝนตกอยู่นะครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย ฝนตกพอดีเลยนะเพื่อน ในระหว่างที่ซื้อขายรถกันนะ พี่ๆทางบ้านเขาก็หาอะไรทานสักหน่อยฮะ นี่ด้านหลังเราก็มีโซนต้อนรับลูกค้านะครับ นี่เลยนะฮะมาแล้วฮะ มินิคูเปอร์คันนี้เราไม่ได้ขับนะเรามาจอดไว้เป็นพ็อปเฉยๆนะครับเพื่อนดูเราอลังการขนาดไหน ครับตอนนี้กับข้าวก็พร้อมที่จะเสิร์ฟลูกค้าแล้วนะครับ อืมนี่คือฝีมือของอาม่ากับพี่เอครับนะครับ นี่ฮะ
พี่แบงค์ทานอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่พี่เอครับน้ำน้ำน้ำลายหกใส่พื้นแล้วเมื่อกี้คือยังไงครับเนี่ย <laughs> หิวข้าวแล้วครับ <laughs> โอเค
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอป้ายหน่อย โหลืมบอกไป แถมน้ำยาด้วยนะเดี๋ยวพี่ตาขอดูหน่อย แวบ เดี๋ยวถ้าเอาไปใช้ดีนะ นะครับแล้วก็มาบอกต่อให้เราด้วยนะ เดี๋ยวคุณแม่ไปใช้ดูนะครับใช้ดีจริงๆ
สวยป่ะ นี่
ตัวจริงสวยในรูปใช่ไหม ถูกใจนะอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักนิดนึงโอ้โหเงาแวบๆเลยผลิตภัณฑ์ผมบอกเลย คุณแม่เงาตาดุดตาแตกตาปิ้น
เกินความคาดหวังเกินความคาดหวัง
<laughs> นี่จิ้งจกเกาะไม่ได้นะลื่นหัวแตกเลยเนี่ย อ่าคุณแม่ถ่ายรูปสักนิดนึงฮะ แม่น่ารักจริงๆนะครับคุณแม่คุณลูกหนึ่งสองสามชึบ โอเคเรียบร้อยน้องนิวเก็บป้ายเลยครับ สอบถามสักนิดนึง พี่พี่ตาที่นี่บริการพอใช้ได้ไหมคุณพี่
เยี่ยมเลยค่ะ
ได้อยู่นะ
ประทับใจเป็นกันเองค่ะ
<laughs> แล้วรถสวยไหม
สวยมาก
เป็นอย่างที่คิดไหมตอนตอนแรกคิดในใจ
เกิน เกินความคาดหมาย
คือในใจก็ประมาณนึงนะเออ
ค่ะเพราะว่ารถรถปีเก่านะคะ
อ่าแต่พอมาเห็นตัวจริงก็ถือว่าถูกใจนะ
สวยมาก ค่ะ
คุณแม่ก็เรียกก็น่ารักนะ
สวยกว่าที่หนูไลฟ์อีก
เอาส่วนที่หนูไร <laughs> จำได้เลยตอนคุยไลน์กันอยู่ ต้องต้องนั่งรถไปในเมืองสามสิบบาทเพื่อไปเขาต่อไลน์ให้ <laughs> แล้วนี่พี่
หากันจน
พี่ตามมาจากนอร์เวย์เหมือนกันใช่ไหมฮะเห็นบอกพักพักร้อนสามอาทิตย์ โอ้โหรู้มาจากที่นู่นเลยนะโอ้ขอบคุณมากๆเดินทางปลอดภัยไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวน้ำมันเต็มถัง น้องนิวตามไปเติมด้วยนะครับสวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่น่ารักมากๆนะฮะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับรถสวยจริงๆนะครับแล้วเราก็ทำประกันภัยนะ สองบวกให้ด้วยนะครับคุณแม่บอกว่าสวยกว่าที่คิดไว้นะครับฟังแล้วเขินเลยนะนิดนึงนะตอนแรกจะบอกว่าเอ๊ะไม่ไม่ไม่สวยกว่าที่ในรูปหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่สวยกว่าในรูปหรือสิ่งที่คิดไว้อีกนะฮะ ก็ยินดีนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ชอบรถของเรา รถติดชึ่งนะครับกับ Toyota Fortuner ปี สองพันเก้า นะครับคันนี้น่าจะเป็นมือแรกที่ซ้ำนะเป็นหน้ายักษ์แล้วนะฮะ สวยมากๆเลยนะครับ สีดำนะครับเงางามเป็นลูกสนุกเลยกันเลยทีเดียวเชียวภายในบอกเลยว่าสวยจัดนะ แถมน้ำยาให้อีกชุดหนึ่งด้วยผลิตภัณฑ์ พี พี ออโต้คลีนของเรานะครับ บ๊ายบายนะสวัสดีครับ <laughs> น่ารักมากๆเลยนะครับพี่ต่างเรานั่นเอง บ๊ายบาย คุณแม่แข็งแรงแข็งแรงนะครับ น่ารักมากๆอ่ะนะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะฮะ พี่ตานี่มาจากนอร์เวย์นะฮะแต่คุณแม่นี่คือมาจากชลบุรีนะครับก็หลังจากที่ลงเครื่องเนี่ยก็ตรงดิ่งมาที่ร้านเราเลยนะครับ พี่ตาเนี่ยแกดูตั้งแต่ อยู่ที่นอร์เวย์แล้วนะฮะครับพีพีออโต้นี่ไปถึงต่างประเทศนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาใช้บริการแล้วก็เชื่อใจนะครับกับทางพีพีของเรานะครับ เราก็สัญญาว่าจะนำรถสวยๆดีๆถูกๆเนี่ยนะครับมาฝาก เอฟ ซี เนี่ยทุกทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามเรามานะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับผม อ่ะน้องนิวเต็มถัง อ่ะทำไมไม่คุยด้วยฮะ ขอบคุณมากๆนะครับผมมา PP Auto Car นะ ต้องได้รถสวย ถูกใจนะครับ เพื่อน ครับเรามีรถให้เลือกนะครับ มากกว่า แปดสิบ คันนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ โซนด้านหลังนะครับ เราก็เป็นโซนฝากขายนะครับ FC นะสามารถนำรถนะครับที่ไม่ได้ใช้นะครับ อยู่ที่บ้านเฉยๆนะครับ ก็สามารถมาฝาก พี พี ได้ ล็อกหนึ่งสองพันห้าร้อยบาทนะครับสามสิบวันนะครับ ดูแลดุจญาติมิตรนะฮะแล้วก็ชงทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับเอ่อระบบไฟนะครับ แล้วก็ช่วงล่างทุกอย่างเนี่ยดูแลให้สะอาดสะอ้านเลยนะครับ แล้วก็เคลือบสีน้ำนงน้ำยาให้ด้วยนะครับ ฟรีเลยนะครับสามสิบวันนะฮะ แล้วก็อีกรายการหนึ่งของเรานะครับ เฮ้ยรถสวยอ่ะนะครับ ก็ติดตามไปด้วยนะครับ เรามีรถสวยๆที่ถูกเนี่ยมาฝาก FC กันแล้วก็มาพูดคุยเรื่องของรถยนต์ด้วยนะครับท้ายแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจพวกเรานะครับ เราจะได้นำรถสวยๆที่ถูกเนี่ยมาฝาก FC กัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
นี่นะ เราเติมจริงนะ เติมจริงนะครับผม และแล้วก็เติมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กับ โตโยต้า Fortuner แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปส่งพี่เขากลับบ้านกัน ก็ขอขอบคุณ คุณพี่มากๆนะครับผม คันนี้ก็เอารถไปใช้อย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ เรียบร้อย ก็ขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับผม ก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับ ใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เราจะได้หารถดีๆสวยๆแบบนี้มาให้ท่านเลือกชมอีกมากมาย โอเค ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ